สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้า Tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักนะคะ ในเดือนมกราคม พศ 2566 นะคะ ดวงความรักของชาววันศุกร์นะคะคำพยากรณ์ดวงความรักเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์มีค่าวิชาชีพนะคะ ดูเจาะเฉพาะทางด้านความรักอยู่ที่ราคา 299 บาทนะคะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ความรักของชาววันศุกร์ค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ มาดูความรักนะคะของชาววันศุกร์นะคะ ในเดือนมกราคมนะคะ 2566 นะคะ 4 เหรียญนะคะ 4 เหรียญนี่รอบคอบนะคะ 3 ไม้เท้านะคะ 3 ไม้เท้าหมายถึงการปลดปล่อยด้วยนะ 10 ถ้วยนะคะ เป็นความรักที่ดีค่ะ 7 ดาบใครมีกิ๊กระมัดระวังนิดนึงนะ The Star นะคะ The World นะคะแต่คนโสดนี่ดูเหมือนจะมีคนคุยนะ 3 ถ้วยนะคะ 7 ถ้วยนะคะ The Moon นะคะ1 ดาบนะคะ มาดูนะคะดวงความรักนะคะของชาววันศุกร์ในเดือนมกราคม 2566 นะคะ ชาววันศุกร์นะหมอฟ้ามองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะลังเลโลเลนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะนะ The Moon เนี่ยสับสนว้าวุ่นนะคะนะอยากจะมีรักก็อยากมีนะ แต่บางครั้งก็กลัวผิดหวัง กลัวอกหักกลัวเสียใจนะคะ กลัวไม่เป็นดั่งใจหวังนะคะ และไพ่ The Moon เนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมโนเก่งนะคะนะบางครั้งมีในเรื่องของความฟุ้งซ่านด้วยนะ คิดเองเออเองนะคะ บางครั้งก็ไปคิดว่าเฮ้ยเขารักเราเขาชอบเรานะคะ แต่จริงๆแล้วพออยู่กับโลกของความเป็นจริงมันอาจจะไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้น The Moon เนี่ยนะคะนะอาจจะเป็นเรื่องของความเพ้อฝันในเรื่องของความรัก The Star นะคะนะเรียกว่าชาววันศุกร์เป็นคนที่ หล่อสวยเลือกได้นะคะ The Star บางครั้งเนี่ยชอบเก็บตัวเงียบนะรักสันโดษนะคะไพ่ The Star เนี่ยบางครั้งโสดนานนะถ้าโสดนี่เรียกว่าโสดนานแต่งงานช้านะคะนะเพราะอะไรเพราะว่าโลกส่วนตัวสูงนะคะคุณเป็นคนที่บางครั้งไม่ค่อยพบปะผู้คนไม่ค่อยเจอผู้คนนะคะนะมักจะเก็บตัวอยู่บ้านนะคะนะหรือว่าถ้าไปพักผ่อนไปเที่ยวบางทีคุณก็ชอบที่จะไปคนเดียวนะชอบที่จะอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวคุณเองนั่นเองนะคะมันก็เลยทำให้ในเรื่องของความรักเนี่ยบางครั้งมันอาจจะดูเงียบๆเหงาๆไปบ้างนะคะเพราะถามว่าทำไมถึงเงียบๆเหงาๆสามถ้วยเห็นไหมคุณจะอยู่กับเพื่อนนะคะอยู่กับเพื่อนฝูงมากกว่านะคะนะคุณจะหาความสุขโดยที่ไม่ต้องเอาคำว่าความรักของคุณนะไปฝากไว้กับคนรักนะเรียกว่าคุณสามารถที่จะหาความสุขให้กับตัวเองได้เพราะฉะนั้นคนโสดหมอฟ้าก็มองว่าคุณก็ไม่ได้ เหงาเลยทีเดียวคุณก็ไม่ได้ทุกข์เลยทีเดียวเพียงแต่บางครั้งมันเป็นอารมณ์ที่เฮ้ยอยากจะมีคนคุยบ้างอยากจะมีคนดูแล take care บ้างบางครั้งไปเห็นคนที่เขามีแฟนเขาไปจูจีจูงมือกันที่ตามห้างหรือว่าไปเที่ยวอะไรเงี้ยคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็อยากจะมีบ้างนะแต่สุดท้ายแล้วคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็มีความสุขกับในสิ่งที่ฉันเป็นอยู่นะคะ แล้วถ้าในเรื่องของความรักบางครั้งชาววันศุกร์คุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะต้องการความชัดเจนด้วยนะ คุณต้องการความชัดเจนใครที่เข้ามาจีบคุณนะคะถ้าไม่แสดงความชัดเจนนะคะเรียกว่าบางครั้งคุณก็ไม่สนใจเหมือนกันนะคุณก็เลือกที่จะปล่อยนะคะนะไม่ใช่ว่าคุณไม่มีใครมาจีบนะเจ็ดถ้วยเห็นไหมมีคนมาจีบมาขายขนมจีบมาพูดมาคุยกับคุณนะคะอาจจะไม่ใช่แค่คนนะคะคนสองคนด้วยนะเรียกว่าคุณคุยทุกคนน่ะ คุณคุยทุกคนใครเข้ามาคุยกับคุณคุณก็คุยหมดคุณก็สานความสัมพันธ์หมดนะคะนะเรียกว่าคุณสร้างมิตรภาพดีๆกับคนรอบข้างหมดนะคะนะ นะคะแต่คุณก็ไม่ได้จริงไม่ได้จังกับใครนะคะนะเรียกว่าเห็นไหมสุดท้ายแล้วนะคุณไม่ได้เลือกใครนะคะนะคุณเลือกที่จะอยู่กับตัวเองคุณเลือกที่จะรักตัวเองมากกว่าคุณเลือกที่จะอยู่กับครอบครัวนะคะคุณจะแคร์ความรู้สึกเฉพาะคนที่เรียกว่ารักแล้วก็เป็นห่วงใยคุณเท่านั้นนะคุณไม่ใช่ว่าจะแคร์ความรู้สึกของทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณโสดหมอฟ้าก็มองว่าคุณก็ไม่ได้เหงานะคุณก็ไม่ได้เศร้าคุณก็ไม่ได้ทุกข์นะคะนะแถมบางครั้งนะคะนะคุณก็ไม่ได้โสดเลยทีเดียวคุณก็มีคนคุยคุยไปเรื่อยๆคุณไม่ได้เร่งรีบในเรื่องของความรักนะคะคุณไม่ได้รีบร้อนในเรื่องของความรักเพราะคุณอาจจะมีอดีตนะคะนะที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยพอคุณรักใครแล้วคุณทุ่มเทเต็มที่ให้กับเขาแล้วสุดท้ายคุณก็ผิดหวังคุณก็เสียใจนะคะมันก็เลยทำให้ปัจจุบันเนี่ยคุณหันมารักตัวเองมากขึ้นนะคะนะเรียกว่า move on ตัวเองมากขึ้นนะคะนะ บางครั้งอาจจะมากจนเกินไปนะเป็นเฉพาะบางคนนะคะ บางคนนี่เรียกว่าตีกรอบกันตัวเองเลยนะ นะคะนะวางสเปคเอาไว้เลยว่าประมาณนั้นประมาณนี้นะคะ คนโสดนะคะชาววันศุกร์ในเดือนนี้นะ คุณมีคนคุยนะคะ คุณมีคนคุยนะคะ แต่สถานะไม่ชัดเจนก็แล้วกันนะคะ ส่วนคนที่มีคู่มาบ้างนะคะ คนที่มีคู่เห็นไหมเจ็ดดาบประกบตัวเลยนะ เรียกว่าระมัดระวังในเรื่องของปัญหารักซ้อน ปัญหารักสามเศร้าด้วยนะคะนะใครที่ชาววันศุกร์มัวแต่ทำงานนะคะนะมัวแต่ให้ความสำคัญกับอย่างอื่นนะคะ มากจนเกินไปจนละเลยในเรื่องของคำว่าครอบครัวและคนรักนะคะ ในเดือนนี้คุณต้องหันมาเอาใจใส่ดูแลครอบครัวนะคะนะให้มากขึ้นนะคะ ทานข้าวร่วมกันพากันไปเปลี่ยนบรรยากาศ พากันไปพักผ่อนไปฮันนีมูนบ้างนะคะ หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการเซอร์ไพรส์คนรักของคุณบ้างนะคะนะความรักมันจะได้ไม่ดูเงียบๆเหงาๆหงอยๆจนเกินไปนะคะ เรียกว่าต้องสร้างสีสันนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ อย่ามัวแต่น้อยใจกัน อย่ามัวแต่งอนกันนะคะนะเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะนะเปลี่ยนจากการน้อยใจการงอนเปลี่ยนมาเอาใจใส่ดูแล take care เปลี่ยนจากการจับผิดเล็กจับผิดน้อยเช็คโทรศัพท์นะคะ เป็นปล่อยนะคะนะปล่อยไปเลยนะคะ คุณไม่ต้องสนใจนะคะ ให้คุณทำหน้าที่นะคะ ภรรยานะคะ คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านให้ดีที่สุดจะดีกว่านะ ความรักของคุณมันไม่ได้ไปไหนนะคะนะเพียงแต่ว่าบางครั้งมันขาดในเรื่องของความเข้าใจกันนะคะ มันก็เลยทำให้เกิดช่องว่างนะคะนะทำให้แฟนของคุณอาจจะแอบไปมีกิ๊กแอบไปมีคนคุยอยู่บ้างเท่านั้นเองนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็กลับมาหาคุณนะไม่ว่าเขาจะนอกใจคุณไปคุยกับใครเดี๋ยวสุดท้ายเขาก็กลับมาหาคุณนะคะ เหมือนที่บอกว่าให้คุณทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเท่านั้นพอนะคะนะ ความรักของคุณเห็นไหมไพ่ The World กับ10ถ้วยมันเป็นในเรื่องของความรักในเรื่องของอนาคต มีโอกาสที่จะ happy มีความสุขกลับมาเป็นครอบครัวกันเหมือนเดิม เพียงแต่ว่านะคะนะเห็นไหมมีเวลาให้กันบ้าง ใส่ใจนะคะ ใส่ใจกันบ้าง ดูแลรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของซึ่งกันและกันบ้าง อยากต่างคนต่างก็มีชีวิต ต่างคนต่างก็ใช้ชีวิตนะคะนะ เรียกว่าแบบนี้ครอบครัวมันจะไปไม่รอดนะคะ แต่ถ้าคุณลองเปลี่ยนมุมมองทัศนคติพฤติกรรมนะคะ เริ่มต้นในเดือนนี้เลยนะ นะคะ ความรักของคุณมีโอกาสที่จะไปต่อได้ ยืดยาวได้นะคะนะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนที่มีคู่หมอฟ้ามองว่าคุณมีดวงของการเลิกกันไหมคุณไม่เลิกกันนะ คุณไม่ได้เลิกกัน แต่คุณมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันด้วยนะ และความรักความสัมพันธ์ของคุณมีโอกาสที่จะไปต่อได้นะคะสำหรับชาววันศุกร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงความรักชาววันศุกร์นะคะ ในเดือนมกราคม 2566 นะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ